ร้านตัดผม ไอ้คันนี้ถ้าเบรกนะมันเหล็กมันพุ่งเลยนะ ศาลานี่มันเอียงเอียงนะ เนี่ยนับตั้งแต่ไอ้ตรงเนี้ยไปมันเจริญขึ้นมากเลยนะ ซอยนี้มีเซเว่น2อันเลยเนาะเนี่ยมีเซเว่นเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้ว ฝั่งนี้จะมีหมู่บ้านเพิ่มอีกแล้วโอ้โห5 ล้าน 5 ล้าน 4นี่แหละหมู่บ้านพรีโนทาวน์ โอ้นี่ที่สวยนะ ทำเป็นร้านอาหารนี่ถ้าจะเยี่ยมนะ โอ้มีหมาด้วย4ตัว โอ้ถมอย่างดีเลยเฮ้ย
ของป่า
ไม่ใช่ถมธรรมดาเนี่ยถมดีเลยเนี่ยหินแพง
ทำอะไรวะอย่างเงี้ยนี่ทำอะไร
ไม่น่าจะใช่หมู่บ้านอะ ถ้าหมู่บ้าน
ตลาดนะ
มันจะถมแบบไม่แพงอันนี้ถมแพงก็ไม่ใช่บ้านด้วย
หินเกต หินเกตอ่ะ
เออหินเกต สงสัยทำเป็นประเภทร้านอาหารนะ
โอ้โห
ถมซะของดีเลย